ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ ต้องบอกว่าพรุ่งนี้เวลา หกโมงเย็นนะครับ เรามีละครคุณธรรมให้ดูนะครับ ฉายตอนแรกเรื่องเมียหมูปิ้ง เรื่องราวสนุกมากเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่ามีเกร็ดเรื่องเกี่ยวกับคติสอนใจในด้วยที่หนึ่งนะครับ ติดตามชมไม่ได้ วันนี้พบกับพี่บุรวียมจินดา สวัสดีครับพี่บุรวีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ วันนี้ พี่บุรวีจะคุยกันในประเด็นที่ชื่อว่า ฉีกหน้ากากเจ้าของทอง สามหมื่นล้านฝากเขมร อืม
ครับ วันนี้ฉีกหน้ากากกันเต็มที่เลยครับ ฉีกหน้ากากทองสามหมื่นล้าน
ครับ
ฝากเขมร
อืม
คือมันอย่างนี้บ้านเมืองมันอย่างนี้พี่น้องฟังผม ถ้าเราอยู่อย่างนี้กันทุกวันนี้ภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของกลุ่มคนพวกนี้ เราจะไม่เหลืออะไรเลย เพราะนักการเมืองทั้งหลายทั้งปวงคืออาชญากร
ถูก
เอาเงินไปฟอกไว้ในกัมพูชาทั้งหมดเอาทองเข้าไป ฝากแบงก์ชาติที่กัมพูชาทุกอย่างแม่งขนไปหมด แต่ไปดูความเป็นจริงที่คุณนุ การทุจริตเต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีใครเข้ามาแตะต้องเลย
ถูก
แต่ก่อนเนี่ยนะ ส่วนแบ่งจากผู้รับเหมาไปขอก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลานี้ ห้าสิบ ห้าสิบ แบ่งคนละครึ่งเลย
ใช่
แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับ ไปถามผู้รับเหมาทั้งบ้านทั้งเมืองสิ
ถนน
มันจะเหลืออะไร นายกอบตนายกอบจนายกเทศบาล นะ หน่วยงานปกครองท้องถิ่นทั้งนั้น ไปถามปปชสิ คดีทุจริตที่ร้องเรียนกันมาเนี่ยโอ้โหกองท่วมหัวเลย จนเจ้าหน้าที่ของปปชทำไม่ทันก็แล้วกัน ฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมพูดด้วยความโกรธนะ
ครับ
เพราะไม่มีใครมาพูดเรื่องนี้
คนโกรธ คนโกรธพี่
ถึงขนาดคนออกมาพูดเนี่ยและยกย่องกัน จำยายผู้หญิงนั้นได้ไหม โกงไปเถอะค่ะ ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ แต่ท่านต้องมาแบ่งให้ประชาชนบ้างนะคะ คุณคิดอย่างนี้ได้ยังไงนี่ตรรกะอย่างนี้คิดได้ยังไง ไม่มีคนที่เป็นผู้นำของบ้านเมืองออกมาตักเตือน นี่คือการสร้างวัฒนธรรมอันชั่วร้ายต่อบ้านเมืองนี้
ถูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะโกงไปเถอะค่ะ โกงไปเถอะค่ะแต่แบ่งให้ประชาชนบ้างเถอะค่ะ ยอมรับกันอย่างนี้ นี่คือตรรกะของคนที่เขาคิดกันอย่างนี้ ยอมกินหญ้าอย่างนี้ ยอมรับคนละหมื่นกันอย่างนี้แล้วคุณโกงไปก็ไม่มีใครว่าโกงไปเถอะค่ะ ผมเนี่ยโกรธเรื่องนี้มากแล้วไม่มีเสหบดีทั้งหลายเนี่ยออกมาตักเตือน ออกมาตักเตือนเมื่อกี้คุณนุบอกว่าละครคุณธรรมคุณทำเรื่องละครคุณธรรมสิให้คนมีคุณธรรมแต่การพูดบ้าบอคอแตกอย่างนี้ซึ่งมันเป็นตรรกะอย่างนี้มันไม่ใช่คุณธรรม มันต้องช่วยกันส่งเสริมคุณธรรม
ถูก ถูก คืออย่างงี้นะพี่บุรวี คือโกงกันแล้วก็แบ่งประชาชน คำถามที่ต้องถามคือ ทำไมต้องแบ่งประชาชน มันเป็นเงินของประชาชนทั้งหมดอยู่แล้ว มึงโกงไป ถูกไหมครับ ไม่ใช่โกงไปแล้วแบ่งประชาชน
ใช่
เงินทั้งหมดมันเป็นของประชาชนอยู่แล้ว มึงโกงประชาชนไป อืม พูดแล้วแค้นพี่
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้ เขาอาจจะไม่เข้าใจ เพราะความรู้น้อย
ครับ
บางคนก็มีความรู้เยอะ แต่ถือว่าไม่ใช่เรื่องของกูช่างมาเถอะโกงกันไป นะแล้วก็มาแบ่งให้กูบ้าง แบ่งตอนไหนนะแบ่งตอนเลือกตั้ง แบ่งตอนเลือกตั้ง แล้วไอ้อย่างนี้คุณยังจะหน้าด้านไปไปลงไปอะไรไปลงคะแนนกันให้อีกหรือ
อย่าหวัง
มันก็เกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะพูดวันนี้ มันเกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะพูดวันนี้ ว่าทองมันมาจากไหนเกือบสามหมื่นล้านบาทครับเอาเข้าจากประเทศไทยไปนี่ยังไม่รวมบรรดาสสสจสวหรือว่า องค์กรอิสระทั้งหลาย ที่มีผลประโยชน์กับการรับเหมาก่อสร้าง ที่เข้าไปฟอกเงินในกัมพูชา เพราะในกัมพูชาเวลานี้มันเต็มไปด้วยแก๊งสแกมเมอร์ ยังมีอยู่คอลเซ็นเตอร์ยังมีอยู่ นะการฟอกเงินยังมีอยู่ในกัมพูชา เอาเงินจากประเทศไทยไปฟอกที่นั่นพี่น้องที่ค้าขาย พี่น้องจะเห็นว่าเวลานี้เม็ดเงินมันไม่มี
อืม
หลายคนบ่นกับผมผมเดินไปทางไหนคุณบุรวีว่าไงมันแย่นะคะไปไม่รอดค่ะเงินที่เก็บไว้ลงทุนหมดค่ะไม่มีเหลือเลยค่ะเป็นค่าเช่าหมด ผมไขความให้ความว่าเงินพวกนี้ มันอยู่ในมือสแกมเมอร์อยู่ในมือพวกคอลเซ็นเตอร์และอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเยอะแยะเศรษฐกิจของกัมพูชามันโต สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มันโตจากไหนโตจากเงินที่ได้จากแก๊งสแกมเมอร์แก๊งสแกมเมอร์หรือว่าพวกคอลเซ็นเตอร์หรือพวกบ่อนคาสิโนหนึ่งร้อยห้าสิบแห่ง
อือฮึ อืม
มันน่าจะโตกว่าประเทศไทยไหมมันไม่มีทางที่จะโตกว่าประเทศไทย แต่ประเทศไทยเราเนี่ยเรามีคณะรัฐบาลอย่างนี้ มันก็เป็นสารวันเตี้ยลงทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยต่ำเตี้ยติดดิน จนอยู่แค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อยู่แค่นี้
ถูก
แล้วปีหน้าจะอยู่แค่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ด้วยซ้ำ
ใช่ออก
แล้วพี่น้องเราจะอยู่กันยังไงเพราะผลมันมาจากการคอร์รัปชันการฉ้อโกง จนทำให้เงินก็ไปอยู่อีกประเทศหนึ่งให้เขาโต นะแล้ววันนี้ที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของทองคำ เดือนมีนา ของปีนี้ มีคนเอาเงินไปฝากในกัมเอาทองไปฝากในกัมพูชา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท พอมาเดือนเมษาเดือนเดียวกันนะเอ้ยคนละเดือนมีนาหกแปด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเมษาสองพันหกสิบแปด หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทประมาณ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทก็เกือบ สามหมื่น ล้านบาท เป็นทองคำนะหนักขนาดนี้นะ คุณไปทางไหน คุณเอาไปได้ยังไงฟังผม
อืม
ไม่ใช่เรื่องยากเลยตามกฎหมายของศุลกากร การนำเงินออกนอกประเทศเนี่ยออกได้แค่ ห้าแสน บาทเท่านั้น หากนำสิ่งของใดเกินกว่าจำนวนดังกล่าว ต้องแจ้งต่อศุลกากร แล้วเมืองไทยมันแจ้งไหมไม่ต้องแจ้งแล้วครับ ไม่ต้องแจ้งการลักลอบเงินออก ออกทางไหนอะพวกที่เป็นข้าราชการการเมืองหรือกลุ่มข้าราชการที่หากินกับกลุ่มพวกนี้เอาเงินออกไปฟอกที่นู่นฟอกกระบอนคาสิโน ออกทางไหนเขาใช้รถ วี ไอ พี ของคาสิโนไง
อืม
มารับที่ลานจอดรถเลย แล้วเอาไปเท่าไหร่ใครจะตรวจไม่มีคนตรวจ วิ่งผ่านสะพานที่ปอยเปตเข้าไปของลึกที่สะพานคลองลึกเข้าไปข้างในเลย ส่วนพาสปอร์ตจะมีคนเก็บพาสปอร์ตแต่ละคนแต่ละคนไปให้ตมเขาสแตมป์ทีหลัง แล้วก็ไปคืนกันในบ่อน เขาทำกันอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้ว นี่คือวิธีการไอ้ทองเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเนี่ย คนที่เอาเข้าไปเนี่ยสมมุติชื่อว่าคุณดอก็แล้วกัน นะเป็นผู้หญิง ไม่ต้องใช้วิธีการพึ่งบ่อนคาสิโนหรอกครับเขามีเครือญาติมีพี่น้องอะไรอยู่ในนั้นแล้วเขากว้างขวางในหมู่ราชการ เขาขนใส่รถเข้าไปเลย นะเดือนมีนาคมหกแปดขนใส่รถเข้าไปเลย
อืมง่าย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเต็มรถตู้เลย มีไรป่ะ เดือนเมษายนหกแปดขนใส่รถตู้ไปเลยทองคำเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทมีไรป่ะ รวมทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเกือบ สามหมื่น ล้านบาท แล้วเงินพวกนี้มาจากไหนการทำมาหากินหรือการทุจริตหรืออะไร นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้น แล้วนักการเมืองหลายร้อยคนที่ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ ช่อฉนช่อโกงทุรทุจริต เงินของราชการต่างๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง เดี๋ยวนี้ส่วนแบ่งมันห้าสิบห้าสิบแล้วไม่ใช่สี่สิบห้าสิบ นะ
อืม
มันขอผู้รับเหมาครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่
แล้วผู้รับเหมาจะทำยังไงอ่ะ
อืม
ก็ต้องยอมอยากได้งานก็ต้องยอมเขาอ่ะ ยอมเขาคุณทำถนนแล้วคุณจะได้มาตรฐานตรงไหน มันก็ไม่ได้มาตรฐาน ทำให้ทลายพังแล้ว
ตึกสตงก็น่าจะเงินบางส่วนก็น่าจะไปที่กัมพูชาเหมือนกันฮะไปฟอกเงินเออตึกสตงนะฮะเออเหนื่อยใจเหนื่อยใจ ประเทศกูมีอืม
คือบ้านเมืองเวลาเนี้ยนะ มันอยู่ที่รัฐบาล คุณไม่เข้มแข็ง หัวไม่ใส่หางมันไม่กระดิกหรอกครับแต่ทีนี้หัวมันใส่ หางมันก็กระดิกด้วยหัวเอาหางก็ต้องเอา
ถูก
มันกินทั้งข้างบนข้างล่างอ่ะทั้งทั้งที่คุณมีหน้าที่ต้องปราบทุจริตคอร์รัปชัน องค์กรอิสระอย่างปปชเนี่ยเขาทำอยู่แล้วแต่ว่าเป็นองค์กรที่ ที่ เป็นหน่วยงานที่มีเจ้าหน้าที่ไม่พอ แต่รัฐบาลต้องส่งเสริม ส่งเสริมให้องค์กรอิสระอย่างปปชได้ทำงานอย่างเต็มที่และตัวเองจะต้องเป็นรัฐบาลที่สะอาด ไม่คดไม่โกง ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญตามที่ คุณได้ไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์เมื่อวานนี้ ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดถ้าเราเป็นนักการเมืองเราเป็น เราเป็นรัฐมนตรี ที่ไปถวายสัตย์ต่อหน้าพระพักตร์ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันบอกชัดเจนแล้ว ว่าการบริหารประเทศเสียหายเนี่ย ต้องจำคุก สิบห้าถึงสามสิบ ปี การร่ำรวยผิดปกติหรือไปฟอกเงิน ต้องจำคุก สิบห้าถึงสามสิบ ปี และ โดนยึดทรัพย์ทั้งหมด เมื่อมีคดีความ ห้ามเดินทางออกนอกประเทศใจความใหญ่ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ การโกงกินชาติบ้านเมือง ต้องจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเท่านั้น คดีความไม่มีวันหมดอายุความ และสุดท้ายคือจริยธรรมของนักการเมือง จะต้องถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งทุกอย่างตลอดชีวิต คุณอย่ามาหลอกประชาชนอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วทุกวันนี้ประชาชน มีเกียรติมีศักดิ์ศรี กินดีอยู่ดีไปพร้อมๆกับคุณไหม มีแต่คุณน่ะกินดีอยู่ดี กินหรูอยู่หรู นะ กินหรูอยู่หรู ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยราคาเป็นแสน
เป็นแสนอะไรพี่
ผมบอกมาแฉบ่อย
เป็นแสนอะไร เป็นหลักดับล้านระดับสิบล้าน เออ
อ่าอ่า ระดับสิบล้านระดับแสนระดับสิบล้านอ่ะ อ่าเล่นจะเต็มที่เลย เล่นจะเต็มที่เลยไปดูรัฐมนตรีวัฒนธรรมนายกรัฐมนตรี นาฬิกาปาเต้ฟิลิปนะ ราคาประมาณหกล้านบาท ไอ้ที่คาดผมเนี่ย เฟนดี้สองหมื่นสี่พันบาทต่างหูบุญกาลีเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมสามแสนสามหมื่นกว่าบาทแหวนบุญกาลีเนี่ยก็สองแสนเก้าเกือบสามแสนนะกำไรข้อมือบุญกาลีเนี่ย ปาไปเท่าไหร่ทั้งเอาเข้าชุดกันนะ แต่งตัวทั้งเนื้อทั้งตัวสองล้านกว่าบาท กำไรข้อมืออีกอะไรอีกไอ้กำไรข้อมือ แบรนด์เนมนะคาเทียนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันบาทรวมกันทั้งหมดรองท้องรองเท้า ชุดหนึ่งก็ประมาณสักสามสิบล้านกินหรูอยู่หรูนะครับ
เบานะพี่ เบานะ ชุดหนึ่งก็ สามสิบล้าน เบานะคะ คุณ คุณลุงอะ คุณลุงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอะ ลุง Uncle ฮุนเซนน่ะ เขายังใส่นาฬิกาเรือนละ สองร้อยล้าน เลย นี่เขาเป็นหลานนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติพี่บุญรวี ลุงกับหลานก็ต้องใช้ของแบรนด์เนม แต่ดูประชากร เอ่อ กัมพูชาสิคะ เบี้ยเลี้ยงทหารวันละ เจ็ด บาท คุณเซนใส่นาฬิกาเรือนละ สองร้อยล้าน นี่แหละค่ะ
มันโกงจากประชาชนดิ
นี่แหละค่ะ
ผมว่ามันมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ที่จะเข้ามาบริหารประเทศต้องซื่อสัตย์สุจริต นี่คุณไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไปซื้อบ้านทั่วหมดฮ่องกงก็ไปซื้อหลายหมื่นล้านบาท นะ แล้วก็ไปซื้อที่ดูไบ แล้วก็ไปซื้อเยอะแยะหมดที่อะไรที่ลอนดอน คุณยิ่งลักษณ์ก็ไปซื้อคฤหาสน์สองร้อยกว่าล้าน อพาร์ตเมนต์ที่กลางกรุงลอนดอน คุณแพทองธาร ก็ไปซื้อไอ้ไอ้ไอ้อพาร์ตเมนต์ นะ ซึ่งมีสัญญาตั้งกี่ปีล่ะ เป็นร้อยปีมั้ง
ครับ
ไปซื้อคฤหาสน์เก่าเนื้อที่สามไร่ประมาณสี่ล้านปอนด์ก็สองร้อยกว่าล้านรวมทั้งหมดมากมายก่ายกอง ไม่ได้อิจฉาริษยาหรอกแต่เปรียบเทียบให้ฟัง ว่าเงินพวกนี้คุณได้แต่ใดมา คุณร่ำรวยมาจากไหนมากมายก่ายกอง แต่ถ้ามองในเรื่องของประชาชนเนี่ยนะ เราเปรียบเทียบกับประชาชนเนี่ยคุณดูไหม คุณเข้ามาบริหารประเทศคุณคิดถึงพี่น้องประชาชนลูกเล็กเด็กแดง ที่ต้องอยู่ต้องกินไหม คุณให้เขาวันละยี่สิบสองบาทข้าวกลางวัน บรรดาสสเนี่ย สองพันห้าร้อยบาทมื้อกลางวันมื้อกลางวันนะ แต่เด็กในยี่สิบสองบาท
ครับ ครับ
ลูกเต้าพี่น้องประชาชนนี่ตกงาน ตกงานน้าตกงานอาตกงานพี่ตกงานน้องตกงานตกงานกันทั้งบ้าน ไม่มีเงินจะซื้อปุ๋ยไม่มีเงินค่าเช่านาไม่มีเงินค่ายาค่าแมลงไม่มีเงินค่าแรงของคนงานไปกู้ธกสธกสว่าไม่มีเงินเพราะรัฐบาลไม่จ่ายหนี้ ที่ธกสไปยืมเงินเขามา จากธนาคาร เอ ดี บี ธนาคารพัฒนาแห่งเอเชียห้าแห่ง นะซึ่งมีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สี่อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี้ แต่สิ่งที่มันสะท้อนใจผมที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ครับ
ผมเคยเล่าให้ฟังแล้ว เรื่องเกิดที่โคราช ครอบครัวหนึ่งลูกสามคนตื่นเช้ามาพ่อแม่ไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวสาร หุงให้ลูกกินก่อนไปโรงเรียน ไม่มีข้าวกิน ผมฟังคุณครูเล่าให้ฟัง หนูน้อยสามคนก็ต้องหิ้วกระเป๋าไปโรงเรียน ทนอด ท้องมันร้องจอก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  ก็ต้องทนเพื่อรอกินข้าวกลางวันที่โรงเรียน ไอ้มื้อละยี่สิบสองบาทเนี่ย หนูน้อยสามคนกินข้าวกลางวันกินเสร็จแล้ว ก็ไปบอกคุณครูคุณครูคะ ข้าวที่เหลือหนูขอเอากลับบ้านได้ไหมคะ หนูจะไปให้พี่ ได้กินแล้วก็หนูจะได้ กินตอนเย็นๆด้วย นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น และไอ้เรื่องอย่างนี้มันมีมากมายก่ายกอง ไม่รู้กี่ครอบครัวกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นครอบครัว
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
มันเกิดขึ้นในยุคที่นางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี ผมถึงบอกว่าจะไม่ให้ผมเสียใจได้ยังไง มันเกิดขึ้นในยุคนี้ ไปดูภาพความเป็นจริงผมพูดวันนี้ คนฟังทั้งโลก คนไทยฟังหลายประเทศพี่น้องคนไทยที่อยู่ในชนบท ฟังข่าว ในรายการรวมหัวทีวีและ รายการผมข่าวทะลุไมค์ตอนตีห้าและตอนสองทุ่ม ท่านจะรู้ความจริงทั้งหมดที่ผมเอามาระบายให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังมันเป็นความผมมีความทุกข์ เมื่อเราเห็นความทุกข์ของประชาชนเราก็อดไม่ได้ที่จะต้องมาบอกมากล่าวมาเป็นปากเสียงให้รัฐบาลได้ดูแลพี่น้องประชาชนให้มากกว่านี้อย่าเห็นกับประโยชน์ส่วนตัว ฉะนั้น การที่คุณขนทองเข้าไปเนี่ยขนเงินเข้าไปไปซักไปฟอกในประเทศกัมพูชาเนี่ย แล้วเงินมันจะอยู่ในนั้นจนทำให้เศรษฐกิจเขาโตไง จี ดี พี โต สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไง แล้วประเทศมันส่งออกอะไรได้ไหม มันโดนคว่ำบาตรโดนยุโรปคว่ำบาตรโดนอเมริกาคว่ำบาตรมันก็ได้เงินจากไอ้กลุ่มสแกมเมอร์ทั้งนั้น นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น มันเอาทองออกไปเอาเงินไปไว้ทางนู้นมันปลอดภัยกว่าไง สมเด็จฮุนเซนถึงมาเปิดเผยไง เพราะต้องการให้กระทบกระทั่งกับใครคนหนึ่งที่คุณกำลังทะเลาะกับเขาต้องการให้กระทบกระทั่งแต่คุณไม่เอ่ยชื่อแต่เขารู้กันทั้งกัมพูชาว่ามันเป็นทองของใครเกือบสามหมื่นล้าน นี่มันยังน้อยไปนะ มันยังน้อยไปมันยังมีอีกนะ ยังมีเป็นเงินที่ฝากในธนาคารต่างๆอีกเยอะแยะ โดยคาสิโนเซ็น ว่าเป็นเงินที่ได้จากการเล่นคาสิโนแต่คุณหอบเงินสดเข้าไป โดยผ่านรถ วี ไอ พี ที่เขามารับคุณ เขามารับคุณแล้วไม่มีใครตรวจนะครับ คุณเข้าไปเลยจะเอาไปเท่าไหร่ก็ได้ แต่กฎหมายเนี่ยมันให้เอาเข้าไปไม่เกินห้าแสนบาท แต่คุณจะเอาเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ นี่คือความบกพร่องที่เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ย มันเสียหายครับ เงินที่อยู่ในประเทศไทยมันถึงหายไปจากตลาดทั้งหมด ทำให้พี่น้องค้าขายเดือดร้อนเปิดร้านเปิดรวงขายของไม่ได้ตลาดเงียบเหงาไปหมด เงินพวกนี้มันถูกซ่อนออกไปและถูกเอาออกไปอยู่ต่างประเทศในประเทศใกล้เคียงทั้งนั้น มันจำเป็นต้องเปิดอย่างนี้ไม่ต้องเกรงใจใครแล้ว
ครับ
ผมจะไม่เกรงใจใครแล้วคุณนุ
ครับ อา ไม่ต้องถามนะชื่ออะไรนะ ก็พี่บุญวีบอกใบ้แล้วนะครับ อักษร ดอเด็กนะครับ เอ่อ ก็ไปทายกันเอาเองว่าเป็นใคร แต่ที่สำคัญคือ เป็นพฤติกรรมที่ชั่วร้ายมากนะคะ มันไม่ใช่มีแค่ดอเด็ก จริง ๆ เอ่อ มันกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยก็ว่าได้นะคะ คือเลวกันตั้งแต่รัฐมนตรี สส เอ่อ บรรดาข้าราชการท้องถิ่น อบต. อบจ. ทั้งหมด โกงกินกัน เอ่อ งบประมาณทุกอย่างก็คือแบ่งของบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้เนี่ยไม่มีใครลงมาจัดการ คนที่ยากลำบากก็คือพี่น้องชาวไทยนั่นแหละ
ไม่ใช่ผม ใช่
โดยเฉพาะคนยากคนจน
ใช่ ใช่คนยากคนจน คือถ้าเป็นรัฐบาล แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจเข้ามาทำเพื่อบ้านเมืองนะมันมีวิธี มันมีวิธีหลายอย่าง คุณเข้ามาปีสี่สี่คุณก็ แปรรูป พลังงาน พอมาถึงวันนี้ พลังงานทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นของประชาชนทั้งนั้นน่ะทรัพย์ในดินสินในน้ำซื้อคืนมาสิ ซื้อคืนจากปตทมา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณแปรรูปมาเมื่อปีสี่สี่ วิธีมันไม่ได้ยากเย็นอะไรตรึงราคาดีเซลอย่าให้เกินสามสิบบาทต่อลิตรหน้าปั๊มนะอย่าให้เกินสามสิบบาท นะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะน้ำมันเพื่อช่วยไม่ให้ค่าขนส่งมันขึ้นราคา แล้วถ้ามัน ต้นทุนมันสูงคุณก็เอาไอ้ต้นทุนไปแปะกับดีเซลไปแปะกับเบนซิน เบนซินอนุญาตให้ส่งขายต่างประเทศได้แต่ดีเซลไม่อนุญาตให้ส่งขายเอาไปแปะกับ น้ำมันเบนซินแล้วคุณส่งขายได้เพราะเราต้องการจะต้องตรึงราคาดีเซลให้ไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตร ถามว่าทำไมมาเลเซียเขาทำได้ เพราะเขาไม่ยอมแปรรูปไงทำไมน้ำมันเขาสิบเก้าบาทยี่สิบบาทเขาทำได้แล้วทำไมเราทำไม่ได้ แล้วเรามาโกหกประชาชนว่าเรากลั่นที่สิงคโปร์ ต้องเสียค่า เสียค่าขนส่งเสียค่าระวางเสียภาษีเสียแวตเสียหาเหวอะไรเต็มไปหมดทั้งทั้งที่มันกลั่นที่ระยองที่ศรีราชาที่กรุงเทพ นี่ก็เป็นการโกหกต้มตุ๋นประชาชนมาเป็นเวลานานแล้วไม่มีใครแก้ปัญหาได้ที่มันแก้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณเอาเงินจากกลุ่มทุนพวกนี้ไปใช้หาเสียง ไปใช้หาเสียงมาถึงเวลาคุณก็ตอบแทนกลุ่มทุนทั้งหมด มันก็เวียนวนอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันจะไปแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ยังไง มันจะไปแก้ปัญหาได้ยังไง ผมก็เลยเกิดความคิด ขอพูดนิดนึงเถอะ มันต้องเป็นของประชาชนโดยยึดมาเป็นของคนไทย ทั้งหมดโดยตั้งบรรษัทพลังงานไทย ให้ทุกคนมีหุ้นส่วนเพราะมันเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำเอาแบบเดียวกับ阿拉斯ก้าที่เขามีโครงการ Universal Basic Income เขาได้รับเงินแจกทุกปี ประชาชนได้รับเงินแจกทุกปีแล้วมันทำให้ประชาชนหลุดพ้นจากความยากจน เป็นการสร้างโอกาสให้ทุกคนเนี่ยเลือกงานที่ตัวเองถนัด อันนี้ไม่ถนัดไม่ต้องทำเพราะมีเงินรายได้จากพลังงานที่รัฐบาลเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของ ไม่ต้องมาพะวงกับรายได้ แล้วมันจะเป็นทางออกในยุค เอ ไอ ในยุคหุ่นยนต์เข้ามามีบทบาท ลูกหลานไม่มีงานทำไม่เป็นไรเรายังมีเงินก้อนนี้ นะที่ มีรายได้จากการขาย พลังงานของไทยเพราะมันเป็นของทุกคนไง ผมอยากให้คนเนี่ย ที่เข้ามาบริหารบ้านเมืองเขาคิดอย่างนี้บ้าง ไม่ใช่เอาไปแปรรูปหมดไม่ใช่เอาไปไปสัมปทานหมด มันจะต้องไม่สัมปทานให้หมดมันจะต้องไม่ใช้ระบบสัมปทานใช้ระบบแบ่งปันผลประโยชน์ นะคุณเข้ามา บริษัทต่างประเทศเข้ามาแบ่งปันผลประโยชน์กัน ไม่เอาให้สัมปทานไม่ให้ ไม่ให้สัมปทานแต่แบ่งปันผลประโยชน์กันนะรัฐได้เท่าไหร่บริษัทที่คุณมาลงทุนได้เท่าไหร่แต่ถ้าให้สัมปทานคุณก็เสียค่าสัมปทานเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนใหญ่คุณเอาไปหมดกี่สิบปีแล้วคุณก็มาแบ่งกับ กลุ่มพวกเป็นนักการเมืองทั้งนั้น
ครับ
นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะคุณนุ
ครับ
นะ
ก็มีคนขยายไอเดียว่าเราควรจะมีหน่วยงานที่ขึ้นมาดูแลน้ำมันนะครับ ไม่ใช่เป็นปตท. ต้อง มันเป็นเรื่องที่หลอกลวงชาวบ้านมาตลอดหลายสิบปีว่า ปตท. เป็นของรัฐบาล ปตท. รัฐบาลถือหุ้นแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ที่เหลือนอกจากนั้นเป็นของเอกชน ของใครก็ไม่รู้ที่ถือหุ้นนอมินีเข้าไว้ เพราะฉะนั้นมีการขายไอเดียว่าเราควรจะตั้งหน่วยงานที่กำกับดูแลน้ำมัน และถ้าเกิดเรามีน้ำมันที่เกาะกูดก็เป็นหน่วยงานขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่แค่ปตท.นะครับ ปตท.ไม่ใช่เป็นของคนไทยทุกคนนะครับ อย่าถูกหลอกนะครับ ปตท.เจ้าของอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นของนอมินีใครก็ไม่รู้ เป็นของรัฐบาลแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้นเองนะครับ
มันน่าเจ็บใจไง
ครับ
เดี๋ยวไว้คุยเรื่องใหญ่ไว้คุยเรื่องใหญ่ในสัปดาห์หน้านะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเล่าให้ฟังแล้ววันนี้ ผมขอสรุปอย่างนี้คุณนุ
ครับ
วันนี้ ฉีกหน้ากากทองสามหมื่นล้านที่ฝากอยู่ในเขมร ไปเดาเอา นะ ผมพูดชัดไม่ได้หรอกไปเดาเอา นะอักษรย่อดอดอเด็ก
ครับ ครับ โอเค
แต่มันมีมากกว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของนักการเมืองท้องถิ่น มากกว่า สามหมื่น ล้าน มากกว่า สามหมื่น ล้านที่เอาไปฟอกเงินกันกับแก๊งสแกมเมอร์และฟอกเงินในคาสิโน ปอยเปตเนี่ยแม่งมีตั้ง ยี่สิบสามสิบ บ่อนนะ ทั่วประเทศเนี่ยรวมประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บ่อน เงินจากประเทศไทยไปทั้งนั้น คนไทยเข้าไปเล่นทั้งนั้น ถ้าท่านเข้าไปดูจะเห็นแต่คนไทยคนจีนเล็กน้อย ส่วนใหญ่เป็นคนไทยทั้งนั้นไม่มีคนไทยแม่งเจ๊งบงเลยตอนนี้ ปอยเปตเจ๊งบงไปหมดแล้ว ได้เงินจากการโกงเข้ามาทั้งนั้นแล้วเงินฉ้อโกงเนี่ยไปอยู่ตรงนั้น บ้านเรามันถึงไม่มีเงินไง ไม่มีเงินมาจับจ่ายใช้สอย นะขาดเงินสดตลาดขาดเงินสด นะรวยอยู่กลุ่มเดียวคือกลุ่มนักการเมือง แต่พี่น้องประชาชนยากจนแสนเข็ญไม่มีจะกินอย่างที่ผมเล่าและที่สำคัญที่คนเดือดร้อนคือการตัดไฟฟ้า มันมีวิธีการที่ผมเคยเล่าให้ฟัง นะไปทำลายเขาไม่ได้เด็กเนี่ยจะต้องทำการบ้าน มืดมิดไปหมดเกินวันเดียวก็ตัด สองร้อยก็ตัดหนึ่งร้อยห้าสิบก็ตัดห้าสิบบาทยังตัดเด็กต้องไปซื้อเทียนไขร้านสะดวกซื้อเอามานั่งทำการบ้านภาพอย่างนี้คุณไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วคุณแพทองธารไปซะได้ก็ดี
อืม
นะแล้วเปิดโอกาสให้ประชาชนเขาได้ เปิดหูเปิดตาและตาสว่างบ้าง นะผมขอเท่านี้แหละ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญรวี ยมจินดานะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ
ฟังพี่บุญรวีพูดทีไรก็เศร้าใจนะครับ อาหารกลางวันของเด็กตามต่างจังหวัดต่างๆ มื้อละ ยี่สิบสอง บาทนะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบกับอาหารของบรรดาสสสวที่ทานกันในสภา มื้อละ สองพัน กว่าบาทต่อหัวต่อคนนะครับ ไหนบอกว่าคนเท่าเทียมกันนะครับ แล้วทำไมเด็กตามต่างจังหวัดมันไม่เท่าเทียมกับท่านผู้ทรงเกียรติในสภาเลยครับ ทำไมมันห่างกันร้อยเท่าอะครับ อันนั้น ยี่สิบสอง บาท อันนี้ สองพัน กว่าบาท เมื่อไหร่จะมีสสหรือสวคนไหนที่จะกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ถูกต้องอะครับ อาหารกลางวันของบรรดาสสสวมันควรจะเลิกไปสักทีไหมครับ หรือไม่ก็อย่างน้อยที่สุดก็คือมื้อละร้อยหรือมื้อละสองร้อย มันไม่ต้องถึง สองพัน ก็ได้นะครับ กินทิ้งกินขว้างในขณะที่ ชาวบ้านยากจนแล้วก็เด็กยากจนไม่มีอันจะกิน คนมันไม่เท่ากัน อยากให้เป็นแค่คำพูดสวยๆหรูๆนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญ พรุ่งนี้ หกโมงเย็นมีละครได้ชมกันนะครับ เมียหมูปิ้ง ฝากขอบคุณนะครับ แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ